ที่เห็นในภาพนี้เป็นสิมนะครับ สิมหรือโบสถ์ของคนอีสานโบราณ อายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ของวัดหนองหิน ตำบลคำไฮใหญ่ อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้ที่จะนำเสนอนั้นเป็นภาพถ่ายที่ผมได้ไปเยี่ยมชมเมื่อกว่า ห้า ปีที่แล้วนะครับ เราจะเจอภาพสลักนะครับโอ้ยเราจะเจอภาพวาด คนอีสานจะเรียกว่าฮูบแต้ม ที่วาดไว้ในผนังด้านนอกของสิมหลังนี้ ด้านบนจะเห็นคำว่าพระมาลัยเดินไปพ้อเปรต หรือพระมาลัยเดินไปเจอผีเปรตนั่นเองครับ คนอีสานจะเรียกเพจเพจนะครับ จะเป็นผอผึ้งนะครับ เป็นคติความเชื่อครับว่าผลกรรมที่คนเราได้ทำไว้ในโลกมนุษย์เมื่อเสียชีวิตไปแล้ว จะมีกรรมที่จะได้รับอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นคติความเชื่อของคนโบราณในท้องถิ่นแถบนั้น ถัดลงมานะครับก็จะมีคำที่บอกว่าเปรตลักของเขา หรือผีเปรตที่ไปลักขโมยของของคนอื่นอ่าเราก็จะเจอรูปผีเปรตอาจจะเป็นมนุษย์ที่ผิดรูปร่างสักนิดหนึ่ง และขยับลงมาอีกนะครับอ่าเปรตเล่นผัวเพลิน <laughs> หรือผีเปรตที่ไปแย่งผัวชาวบ้าน <laughs> นี่นี่คือคติความเชื่อที่เขียนไว้ในสิมหลังนี้นะครับ ก็คือการผิดศีลข้อสามนั่นเองนะครับนะเปรตเล่นผัวเพลินหรือผีเปรตที่ไปแย่งผัวชาวบ้านนะอันนี้อย่างนี้นะตามอ่านตามตัวอักษรเลยนะครับ ก็ทำให้ผู้คนหวาดกลัวและอยู่ในศีลในธรรม ขยับมาอีกนะครับ เปรตลักเป้งน้ำนา หรือผีเปรตที่ไปขโมยน้ำในทุ่งนาของคนอื่นอ่ะอย่างนี้ก็เป็นบาปนะครับ แสดงว่าน้ำทรัพยากรน้ำเนี่ยถือว่าสำคัญมากของคนโบราณ และในยุคสมัยนี้ก็สำคัญนะครับ ไปหลอยลักน้ำนาคนอื่นนี่ก็ถือว่าเป็นบาปนะครับ ไปขโมยน้ำที่นาของคนอื่นก็เป็นบาป ตายไปก็ไปเป็นเปรตตามที่สิมหลังนี้เขียนไว้นะครับ ขยับลงมาอีกครับเปรตต้อนควาย หรืออาจจะเป็นพวกที่ไปลักขโมยวัวควายของชาวบ้าน ก็จะกลายเป็นเปรตเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นคติความเชื่อของคนโบราณที่ได้เขาเรียกว่า อ่าเป็นคติไว้เป็นกุศโลบายให้คนเกรงกลัวบาปนั่นเองครับ